สวัสดีครับ ผม เจวิเกเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงพันโลแรกว่าใช้ตังไปเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ไมล์ตอนนี้มันเท่าไหร่ ไมล์ตอนนี้นะครับ มันก็ อ่า แปด แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งพัน โลนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการเข้าศูนย์พันโลแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่า จะมาทานน้ำมันเครื่องครับ คันใหญ่มันเข้าโปรอันนี้ปะ รู้ไหมครับ
อ่าพี่ใช้สั่งคอแท้หรือว่าธรรมดา
มัน มัน มันสั่งเคาะ กึ่งสั่งเคาะมีปะ
จริงสังเคราะห์มีครับ
มัน แล้ว อืม มัน มันเข้าร่วมไหมอันเนี้ย สามเก้าบาท ได้ได้
ต้องใช้สองขวดนะน้ำมัน
อ่า พอดีมันยังไม่ถึงพันโล แต่ว่าจะเช็คพันโลไปเลยได้ปะ
นี่กี่โลแล้ว
นี่แปดร้อยหกสิบ
โอ้ได้ครับพันโลแรกมันจะมีน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อ ใช้ใส่กองอันนี้แทนได้ปะ ก็แบบไม่เอากองที่ร้านแต่เอากองอันเนี้ยแทน แบบรออะไรมาเองอะใส่ใส่ได้ปะ
ได้ได้
โอเคได้นะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวรบกวนหน่อยนะ
ได้
ในส่วนของพันโลแรกนะครับ เราจะจ่ายก็คือ อ่า มีค่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเนี่ยใช้ทั้งหมด สอง ขวดนะครับ ก็คือขวดละ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ อันนี้ของผมนะครับ ได้โปรโมชั่นช่วงก่อนสงกรานต์นะครับ เป็นโปรโมชั่นของเขาเหมือนเช็ครถดูแลรถอะไรนะครับ ก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ ฝาสีเทานะครับ กึ่งสังเคราะห์ฝาสีเทาก็ สอง ขวดก็ เจ็ดสิบแปด บาท ขวดละ สามสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เฟืองท้ายใหญ่ น่าจะเป็นขวดใหญ่นะ เฟืองท้ายขวดใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี นะครับ แต่ตามจริงสเปคที่ผมอ่านมาแล้วจำ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซี นะ ก็คือ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ความจริงมันจะมีค่าเกี่ยวกับค่ากรองน้ำมันนะครับ แต่กรองน้ำมันนี้นะครับ ฝั่งนี้ กรองน้ำมันอยู่ฝั่งนี้ กรองน้ำมันนี้นะครับ เป็นกรองน้ำมันที่ผมสั่งมาจาก อ่า Shopee นะครับ ผมก็ search ไปว่า อ่า กรองน้ำมัน Forza สามห้าศูนย์ เพราะว่าแพลตฟอร์มเครื่องของเจ้า ADV350 แล้วก็ Forza สามห้าศูนย์ เนี่ย เป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กรองนะครับ ไม่ใช่กรองแท้ศูนย์นะ ก็ ใบละไม่ถึง ไม่ถึงร้อยนะครับ ที่ผมซื้อมา แต่ถ้าเป็นกรองศูนย์เนี่ย มันประมาณ ห้าร้อย นิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ศูนย์ แล้วแต่ที่ว่าเขาจะคิดราคาเท่าไหร่ ประมาณ มาเฉลี่ยประมาณ ห้าร้อย นิดหน่อยนะครับ ส่วนในส่วนของน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ที่เขาใช้ก็คือจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ โดยปกติก็จะเป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขวดละประมาณ สองร้อย นิดหน่อยนะครับ รวมๆนะครับ เบ็ดเสร็จก็คือจ่ายทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับคนที่จะจ่ายพันโลแรกของเจ้า ADV350 นะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยคล้ายๆ หรือว่าเหมือนกับของ Forza เลยนะ ทั้งน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยใช้ร่วมกันหมดเลยนะครับ ขนาดเท่ากันหมดเลย ก็อันนี้เป็น เอ่อ หนึ่งพัน โลแรกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าจ่ายไปเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดในวันนี้ที่ผมจ่ายไป ผมจ่ายไปแค่ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ก็คือมีแค่น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ สอง ขวด แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ หนึ่ง ขวด ส่วนกรองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ากรองนะครับ ผมได้ทำการซื้อจาก Shopee มาในราคาประมาณไม่ถึงร้อย จำราคาไม่ได้นะ น่าจะประมาณไม่ถึงร้อย ก็สามารถใช้ แต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องของการรับประกันนะครับ อย่างที่บอกไปผมไปที่ร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าจะประกันค่าอะไรนะครับ ก็แค่ ก็แค่เปลี่ยนในส่วนของอุปกรณ์ที่เราไปให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ช่อง เจวิเกเตอร์ นะครับ เราจะมาคอยติดตามดูว่า ผมจะพาเจ้าคันนี้เจ้า ADV350 เนี่ยไปลุยที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ